กุ้งผัดกะปิแซ่บๆแบบบ่ยุ่งยาก แค่มีกะปิคั่วสุกของครัวไทยๆ ก็แซ่บได้ง่ายๆ แบบบ่ต้องปรุงเพิ่มแล้วจ้า เอากะปิคั่วสุกลงไปผัดให้หอม เอากุ้งลงไปผัดให้สุกพอประมาณ แล้วตามด้วยใส่บักถั่วกับใบบักกูด ผัดให้กุ้งกับบักถั่วสุก แค่นี้ก็แซ่บแล้ว พร้อมเสิร์ฟความอร่อย ป๊าด มันเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตุ๊กพามากิน กุ้งผัดกะปิค่ะ ผัดจากกะปิคั่วสุกของครัวไทยๆค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกะปิกุ้งเลยค่ะพี่น้อง ตุ๊กเอามาผัดใส่กุ้งสด ถั่วฝักยาว แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมยิ่งๆขึ้นไปอีกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ไตปลา ไตปลาคั่วสุกที่เหลือรอบที่แล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตุ๊กกะสิมาพาพี่น้องยำสะตอดองค่ะพี่น้องค่ะ เขาบอกว่าเอามายำได้ สะตอดองของครัวไทยๆ ส่งไปทั่วโลกพี่น้อง ใผอยากกินสั่งซื้อได้เลยค่ะ แล้วตุ๊กสิถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เด้อพี่น้อง ยำสะตอดองเขาบอกว่าใส่หอมแดงกับบักพริก ลงไปยำค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อย น้ำสะตอดองตุ๊กซิมแล้วมีรสชาติเค็มเปรี้ยวค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เขาว่าจังซั่นพี่น้อง บัดทีนี้เฮาก็คนเด้อค่ะ แบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ไตปลาคั่วสุกของครัวไทยๆ รอบที่แล้วกินเหลือค่ะพี่น้อง รอบนี้เอามากินอีก พ่อใหญ่ละเราได้กินแล้วเราก็มักพี่น้องคะ เราว่าแซ่บ ถึงเครื่องแกง เครื่องแกงเข้มข้นแฮงค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง กุ้งผัดกะปิ กุ้งน่ากินมากเลยค่ะ กะปิคั่วสุกเข้มข้นแฮงค่ะพี่น้องคะ สามารถเอาไปผัดแบบบ่ต้องปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ อันนี้ตุ๊กบ่ได้ปรุงเพิ่มเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บจัดจ้านมาก สะตอดองมีความมันด้วยพี่น้อง มัน เค็ม เปรี้ยว เล็กน้อย มัน เค็มกับเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะพี่น้องคะ แซ่บ กระบวง ไอปลาคั่วสุก หยุมใส่ข้าวค่ะพี่น้องคะ คลุกข้าว ตอนปลาก็ยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้องคะ ตอนปลาซาบะ เขาให้มาหลายแล้วก็ตอนใหญ่ค่ะ วันนี้กินกับผักสดนะคะทุกคน มีมะเขือ มะระ บวบงู แล้วก็ถั่วพูค่ะพี่น้องคะ กับสตอดอง แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิลองสตอดอง หอมแดง พริก กินเข้ากัน กินคู่กันค่ะพี่น้อง กินใส่นำกัน <laughs> หิวข้าวหลาย เว้าลิ้นรัว ใส่น้ำเพิ่นซดไปอีก ตุ๊กว่า แต่อารมณ์ประมาณแบบว่า เฮายำกุ้งจ่อมนะพี่น้อง มันประมาณนั่นแหละ เอามากินเครื่องเคียงกัน แต่กุ้งจ่อมเขาจะใส่พวกตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ แต่นี่ใส่ส่ำนี่ แซ่บ ผัด อยากผัดให้มีน้ำแหน่จักหน่อย น้ำก็เสียเบิดพี่น้อง ผัดแบบใส่หัวกุ้งมาด้วย เพราะว่าตุ๊กอยากได้น้ำมันหัวกุ้งค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวมาหลาย <laughs> เฮ็ดแบบว่าสู่พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้องคะ อร่อย หัวกุ้งบ้านแซ่บค่ะพี่น้องคะ เป็นคนอีสาน แต่ว่ามากินแบบเครื่องแกงใต้นะพี่น้อง เผ็ดถึงใจดี เคยกับกรอบ เนื้อปลา บวบงูจิ๋ว กรอบ เลิศ พี่น้องมึง เดี๋ยวหลายแห่ง เอามากินรอบสองเหรอ น้ำแซ่บอ่ะพี่น้อง น้ำสะตอดองอ่ะแซ่บ กินข้าวตอนเช้าก็เสียงดังนิดนึงค่ะ คนเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แซ่บมาก กินยังไงให้กับข้าวเหลือเยอะเหมือนเดิม <laughs> งานหัวกุ้ง แต่ถ้าไผผัดแบบใส่กะปิคั่วสุกน้อยก็ปรุงเพิ่มเอาค่ะพี่น้องคะ ไผผัดหลายมันก็พอดี มันเข้มข้นนะ แต่ถ้าเฮาหย่อนเครื่องแกงลงแน่ เฮาก็ปรุงเพิ่ม ไอ้ตุ๊กว่าแซ่บแบบพอดีค่ะ ปริมาณที่ตุ๊กเฮ็ดนะ เดี๋ยวสิว่า แบบว่า อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม คือมันก็อยู่ที่ปริมาณที่เฮาใส่กะปิคั่วสุกลงไปนะคะพี่น้องคะ แซ่บแฮงค่ะพี่น้องคะ กินข้าวมื้อนี้ หัวกุ้งมันบ่มีเนื้อ ตุ๊กสิกินเอง อันตัวกุ้งเนื้อหลาย เก็บไว้ให้พี่ใหญ่ลากิน ลาวเฮ็ดงานเมื่อย ฮักผัว กินหัวกุ้ง <laughs> ที่ไหนได้ บ่อนแซ่บอยู่บ่อนหัวกุ้ง <laughs> พี่น้องเอ้ย ข้าวหมดแล้วทุกคน บ่อิ่มก็สิลงไปเติมข้าวอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้องคะ อันนี้ส่ำนี้ก่อน อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็พาพี่น้องมากินกุ้งผัดกะปิค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกะปิคั่วสุกจากครัวไทยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ได้ไตปลาคั่วสุก สะตอดอง มื้อนี้เอามายำค่ะพี่น้องค่ะ จากครัวไทยๆ คือกันค่ะ ไผอยากกินก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวตุ๊กสิให้ช่องทางการสั่งซื้อไว้เด้อค่ะ แซ่บอีหลีแนะนำค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ ถ้าไผมักเมนูนี้ มักอาหารใต้คือกัน ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ